เริ่มนะฮะ
มาเลยครับมาเลยครับมาเลยครับต่อไป แอล ดี มาแล้วครับ
นะครับ มากันแล้วนะครับ ครับเข้าเกมกันยังครับผม
เข้าแล้วครับ
ครับนี่ครับแขกของเรานะครับวันนี้
วันนี้ผมเคนโดมินล็อกเกอร์นะโยโยโย่สัตว์เลยเดี๋ยวกูจะแลบให้มึงดูแล้วมึงก็ไม่ต้องดูอะไรมึงดูกูเล่นเกมเศรษฐีพอบ๊ายบายเดี๋ยวเจอกัน
ครับ และแขกอีกท่านหนึ่งของเราไม่ปรากฏเอ่ยนามนะครับผม
เพราะว่ามันน้องชายของคุณเอง
ครับ เนื่องจากเป็นน้องของผมครับ เขาไม่อยากเปิดเผยใบหน้าที่แท้จริงของเขาเขาจึงซ่อนเร้นใบหน้าอำพรางอย่างเนียนนะครับอืม
เขากลัวดังฮะ นะฮะตอนนี้เราจะมาเล่น เดี่ยวสามแข่งกันนะฮะเพื่อสนุกสนานทดสอบ
ครับ
เป็นคลิปพิเศษนะฮะวันนี้กูไม่รู้กู
เดี๋ยวผมจะเชิญแขกทุกท่านนะครับ กรุณาเข้าห้องด้วย
ยินดีต้อนรับค่ะ
แล้วก็ซื้ออะไรให้เรียบร้อยด้วย
นะฮะ มาเชิญมาเลยครับ วันนี้สนุกแน่ฮะไม่ต้องกลัวครับ ผมผมพร้อมแล้วนะฮะอ่ามาเลย รอนะฮะโอเค มาครับข้าสู้คนที่แพ้จะต้องโดนกระทืบ นะฮะ
นะครับภูมิสายเหลืองนะครับขณะนี้
ผมใส่น้ำเงินนะโอ้เท่ครับอาเทน่า โอเคเริ่มแล้วนะเริ่มแล้วนะโอ้เริ่มแล้วนะฮะ
ครับพร้อมมาแล้วครับเริ่มแล้วครับ โอ้ย
อืม
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
กูต้องได้เบอร์หนึ่ง
ได้เล่นเป็นคนที่สอง
just แค่กูเบอร์หนึ่งเว้ยเอ้ยไม่ใช่ดีว่าไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยได้กาก
ได้ขาดสายเหลืองครับโอ้ย
ไอ้เหี้ยได้กากโอ้โหไอ้เหี้ยนี่มึงมีของแรงเว้ย
ครับพี่แกเขาโหดมากเลยครับ
ตาฉันแล้ว
อืม
double สิบสอง
มันลอกลิ้นทำไมมึงมาแลบลิ้นทำไม
ไม่เนาะไม่เนาะครับแขกของเราครับเริ่มกวนตีนแล้วครับตั้งแต่เข้าเกมมา
เพิ่นมาจี้ให้แลบลิ้นนะ
เลือกพื้นที่ที่จะสร้าง
เขาไม่ใช่ให้แลบลิ้นนะครับ
ตาฉันแล้ว เก้า
ครับสเต็ปดูตังค์นะครับ โอ้ย
โอ้ดูเขาดูดตังอย่าเมามันฮะเดี๋ยวกูโชว์เทพให้มึงดูเอง
ครับจี้แต่ละคนนะครับ อือหือ
กูโชว์เทพให้มึงดูเองไอ้สัส โอ้โหแม่ก็เข้าข้อ
นะครับเชียร์
double หก
ครับ ดูพี่ภูมิสายเหลืองนะครับเขาจะทำอะไร
เดี๋ยวมึงก็รู้ฮะ
เจ็ด
ครับเขาได้หลังสีเหลืองไปนะครับ ได้เกาะไปหนึ่งเกาะแล้วครับ ตอนนี้ไม่มีใคร
ตาฉันแล้ว
รู้สึกว่ากูไม่ติดอยู่ในคุกคนแรกเลยนะเนี่ย
ห้า
เดี๋ยวเดี๋ยวมึงดูครับ skill กูฮะเดี๋ยวกูโชว์
บินนะครับ ไปแล้วนะครับ
ไปเลยฮะบินด่วนมีบินด่วนด้วยฮะ
รับตามไม่ได้นะครับ skill ไม่ติดโอ้ย
สิบเอ็ด
ตามตามพี่ภูมิสายเหลืองนะครับ
เด็กเด็กจะไปเบิ้ลสองเนอะ
สิบเอ็ด
เออนะเขาต้องเบิ้ลนะจะได้เบิ้ลพวก เออ ลงเมืองลงเมืองเหลืองเนี่ย รู้มึงกูรู้มึงจะไปลงไหนครับ
ตาฉันแล้วที่เป้าหมาย
มึงสร้างอะไรเกาะเดียววะ
เลือกพื้นที่ที่จะสร้าง สร้างแลนด์มาร์ค
ไม่ได้นะครับ เราต้องยึดเลนหน้าสนามบินเล่น ไอ้นักเครื่องบินก่อน
double สอง
ครับ ไม่ทันแล้วครับแขกของเราก็ตกเรียบร้อยแล้วครับ
เจ๋งอะ
โอ้ย
ห้า
อะไรจะไวปานนั้น
เสี่ยงดวง
แม่งดวงไม่ดีเลยครับ
เก็บไว้ใช้ที่หลังละกัน
เริ่มมากูก็จะซวยอะไรขนาดนี้ ที่อะไรก็ไม่ออกครับ มันไม่ออกเลย มันก็จะไม่ไม่ออก โอ้โห
สิบเอ็ด
โคตรเซ็งเลยครับ
ตาฉันแล้ว
คอยไม่งอุตส่าห์จับตัวมันจะบินมาเกือบ
สี่
ไม่รู้สักกี่ล้าน
ครับ
เก้า
ไม่ออกเลยเลย
double สอง
นะครับ โอ้ยพี่ภูมิสายเหลืองเขาเล่นเมืองสีฟ้าไปแล้วครับ ใช้การนางฟ้าด้วยนะ โอ
ได้ยึด้พื้นที่แล้วสร้างแลนด์มาร์ค
ยเมืองถูก
รู้สึกว่าจีฮีโร่จะชนะแน่ครับแต่นี้กูแพ้ละ
ๆยอมไม่ได้ครับบ้านสายเหลืองเต็มเลยครับ
หก
ไอ้เชี่ยว่าใส่เหลืองจะชนะเลยเนี่ย
โอ้โหสายเหลืองจะชนะครับ
ตัดก่อนเลยฮะ ตัดเมืองเมืองเหลืองบน
ตาฉันแล้ว
ยอมไม่ได้นะครับ โอ้โห
นั่นไงนั่นไง
ไม่นะ
นั่นไงสุดยอดสุดยอดเลยครับ
พื้นที่
นะคุณบวยฮะสุดยอดมาก
สร้างแลนด์มาร์ค
อือหือ
นะผมก็ไม่ยอมกูก็ไม่ยอมนะฮะกูไม่ยอม
เสร็จไปแล้วนะครับหนึ่งหลังโอ้ย
double สอง
กูบอกว่ากูไม่ยอมก็คือกูไม่ยอมนะ
double แปด
ครับเขาเล่นหลังของผมไปอีกแล้ว
กูไม่ยอม
เจ๋งอะ
กูไม่ยอมครับกูบอกว่ากูไม่ยอมก็คือกูไม่ยอมมึงเข้าใจไหม
ที่ถูก
โอ้โห
สร้างแลนด์มาร์ค
กูไม่ยอม
สิบเอ็ด
โอ้โหดูตังผมอีก
นะไม่ต้องกลัวครับ กูจะไปแกล้งไอ้เด็กๆไม่ใช่เด็กกากนะ มึงมีตังค์เท่าไหร่กูจะไปรับตังค์แม่งให้หมดเลย
ได้ยึดพื้นที่แล้ว ตาฉันแล้วที่เป้าหมาย
นั่นแหละสุดยอดมากคุณบ๊วย
ใช้การป้องกันไหม
ไม่ต้องใช้นะครับตังเราเยอะครับโอ้โห
ยึดพื้นที่ สร้างแลนด์มาร์ค ได้ยึดพื้นที่แล้วสร้างแลนด์มาร์ค
ครับตอนสายเหลืองเริ่มจะไม่มีที่ยืนแล้วครับ
เครียดครับตอนนี้เขาแปลงหน้าเครียด
สี่
เขาเขาได้กอไปนะครับโอ้โหแต่ผมก็ไม่ยอมผมจะเอากอให้ได้ครับ
เนาะ
ตาฉันแล้ว แปด
ไม่ต้องครับแบ่งกันครับก่อไม่ต้องหวงของใครของมัน
เดี๋ยวก่อนเนาะเอาสิบสองได้ไหมอ่ะไม่ได้
หก
โอ้โหเขาแซงหน้าผมไปนิดนึง ตามด้วยพี่ภูมิสายเหลืองครับเขาจะลงจงไหนไม่ทราบ
อุ้ย
เก้า
เนื่องจากเขาลอยพลาดนะครับเขาว่าเขาจะเอาเมืองพิเศษ เขาน่ากลัวเขามากเมื่อเขาตกแลนด์มาร์คเขาสามารถดูข้างหน้าข้างหลังสี่ช่องแอบคูณเมือง
การแน่ฮะงานการแน่ตาเนี้ย
ตาฉันแล้วพรจากพระเจ้า
เพราะฉะนั้นเราอย่าให้พี่ภูมิสายเหลืองเขาสร้างแลนด์มาร์คได้เป็นอันขาดครับผม
double แปด
อืม
ไม่นะ
จีฮีโร่ชนะแน่ฮะแต่อันนี้พูดจริงๆกูว่ากูแพ้แล้ว
บินว่า ไม่ละตานะครับโอ้โห skill ไม่ติดเลย
Double หก
นะครับพี่จีเข้าหัวเมืองตัวเองครับสร้างแลนด์มาร์คไปก่อนแล้วนะครับ
สร้างแลนด์มาร์ค แปด
โอ้โหตกเมืองตัวเองนะครับอืม ถามว่าพี่ภูมิสายเหลืองเขาจะตกเมืองผมหรือไม่
ยกดักมันด้วย ยกดักลองยกดักมัน
นี่ ครับก็เริ่มเกิดการทุจริตเกิดขึ้น
เราจะเก้งมันเว้ย
ห้า
โอ้โหจ่ายมาเน้นๆ
โอ้
ตาฉันแล้วที่เป้าหมาย
ยกยกเข็มรอบยกเข็มรอบ ยกสามครับยกสาม ถ้ากูไปถ้า
ใช้การป้องกันไหม
ถ้าเวนนี่กูไปทับเมืองกูตายแห่เองเนี่ย
ไม่นะ ยึดพื้นที่ สร้างแลนด์มาร์ค
เอออะไรกันนักกันหนาว่าแค่เมืองไม่กี่เอ็มเองมึงก็ไปตกเองดิ
โอ
เก้า
้
ไอ้สัสไอ้สัส
ยโจจีเขาโดนครับสี่สิบเอ็ดเอ็ม
กูพูดเล่นนะ
ครับโอ้ย
ไม่จ่ายเว้ย
เออเกือบรุดเพียบขี้แตกเลยครับโอ้ย
กับตายแล้วครับ
ครับ
กูไม่จ่ายเว้ยไม่จ่ายกูไม่จ่าย
หก
แล้วพี่ภูมิก็จ่ายออกมาอีกดอกหนึ่ง
เครียดครับมันตอนนี้เขาเครียดมากนะฮะ โอ้โหแม่ง
แปด
ตกเบอร์กูเอาเงินแม่เอาเงินแม่ ดีกันที่ไม่เอาหมีแม่ครับ
ใช้การป้องกันไหม
ครับโอ้โหไม่จ่ายครับโอ้โหขี้โกงมาสักนิดหนึ่ง
อืมกูมาเนี่ยแหละ
อุ้ยขอแล้วพี่ขอแล้วพี่
พี่ภูมิเขาเกิดอาการกระตือรือร้นขึ้นทันทีเมื่อเขาจะได้จ่ายตังค์
เก้า
โอ้โห
มันเป็นการกวนตีน
สิบ
ตาฉันแล้ว
นะผมบอกแล้วผมมามาเพื่อเกมทุกคน
double สอง
บทสองอีกรอบหนึ่งดิ
ตาฉันแล้ว ห้า
นี่มึงเก่งเกินไปหรือมึงอ่อนเกินไปเออ
ได้ครับ ไม่สร้างนะครับโอ้โห
ไอ้เหี้ยเน็ตหลุดครับท่านทีท่านผู้ชมฮะโอ้โห
ครับท่านจีเนรูครับท่านโอ้โห
โอ้โหเน็ตกูหลุดเน็ตกูหลุดไอ้สัตว์แม่งบอกแล้วให้ใช้เน็ตของ ที โอ ที เอ้ย อย่าอย่ามาเป็นโฆษณาให้กูเลยจนโลเป็นพรีเซนเตอร์ให้เฉยเลย
ห้า
เขารอดตัวไปอย่างฉิวเฉียดนะครับไม่ตกเมืองใครเลย ตามโดยพี่ภูมิสายเหลืองครับเขาจะตกเมืองอื่นหรือไม่
Double แปด
เขาตกเมืองตัวเองครับเมืองตัวเองนั้นจะคูณหรือไม่โอ้โหคูณด้วย
หวด
ดีไม่ถูกแลนด์มาร์ค
เดี๋ยวเบิ้ลสองเบิ้ลสองเบิ้ลสองจบ
เก้า
อย่าให้กูได้เกียร์นะยังไงกูมีโอกาสชนะห้าสิบเปอร์เซ็นต์อะ
ครับตาทางนู้นตึงเครียดมากเลยครับ
เบิ้ลสองเบิ้ลสอง กูวางแผนไว้ถ้ากูเบิ้ลสองแล้วก็เบิ้ลสองตอนนี้อีกทีนึงชนะละ
เก้า
ชอบกินหมูกระทะตึงๆเลย อ๋อ
เสี่ยงดวง เลือกพื้นที่
เอาละครับเราจะปล้นเมืองไหนของมันดีครับ
เอาเมืองเกาะบัว
ไม่ได้ครับเอาสายเหลืองดีกว่า
ใส่เหลือง
Double สี่
อยู่
ห้าเหรอ
อยู่เขาเครียดนะครับโอ้ย
สาม
เข้าคอกได้เงินอ่ะสบายไปเลยใส่เหลืองมึงจงไปจกมึงไอ้บวยซะ จกมึงไอ้บวยซะ
เต็มดอกเต็มเม็ดครับ
ตาฉันแล้ว
ใส่เหลืองเจอครับวันนี้โดนอัดอัดอัดแน่
ขอหาเล่นกวนตีนครับ
ยกซ้ำอีกทีหนึ่งบวยนั่นแหละยกซ้ำอีกทีหนึ่ง
เสี่ยงดวง เลือกพื้นที่ที่ต้องการ
ยกที่กอหรือยอดที่กอเนี่ย
เลือกพื้นที่ที่ต้องการยก
นั่นแหละนั่นแหละ กุม ไอ้เหี้ยกูกูโดนแน่ไอ้เหี้ย
Double เสี่ยงดวง
พี่จีเขาจะโดนหรือไม่ครับโอ้ย
เจ้า
สามปอง โอ้
เต็มดอกเต็มเม็ดครับท่าน
เอาเอาไปเถอะเอาไปเถอะ โดดข้ามแม่งเลยสัตว์เอ้ย้
โอ ย
โดดข้ามแม่งเลย อ่าสุดยอดนะ
ครับเหงื่อตกเลยครับโอ้
โอ้
ย
รอดครับ
แต่พี่ภูมิ
คนที่เจอคือมึง
พี่ภูมิเขาไม่รอดนะครับ
แม่งโดดข้ามครับ
Double สิบสอง
ลืมไปโชคดีบีการ์ดนี่แม่งโดดข้ามมันอย่างเท่ กูกูเลย
ยอด
ตอนนี้ฮะในในเกมมีร้อยกว่าล้านนะโอ้โห
โอ้ย
มันนะฮะดูเดือดมากครับอีเทปนี้
Double สิบ
มาพี่แกเขาโชว์ double สองรอบแล้วนะครับ
มึง double มึงไปเข้าโคกไป นะฮะเขามีจี้หลายอย่างเหมือนกัน
เก้า
เขาตกการ์ดแล้วเขาจะได้การ์ดอะไร
เสี่ยงดวง
มันเขาได้ไปบินแล้วครับโอ้ย
แนะแนะนำนะไปยกเมืองไหนอย่างก็ได้
ตาฉันแล้ว
มั่งก็ไปเป่งเมืองเนี่ย
ห้า
ขอบคุณหลายๆนะฮะขอบคุณหลายๆนะมึงมีเงินเป็นแปดสิบกว่าล้านมึงกลัวอะไร
เราแปลงฮะครับโอ้โหไม่ต้องเกรงใจ
ขอบคุณหลายๆเนอะ ซี อี โอ ออก ซี อี โอ ออกบินด่วนแหนมรอบบินด่วนบินด่วน ไอ้เหี้ยบินด่วนไม่ออกนะฮะ
ไม่รับครับ ครับกินเด็กการครับ โอ้ยไม่ถึงนะครับไม่ได้แดกกูหรอก
ตาฉันแล้ว สี่
เยี่ยมมากเลยครับคุณบ๊วยผมขอบคุณคุณมาก อื
พี่ไปแจกตังค์ให้ผมนะพี่
ม
ยอด พื้นที่ถูกยึดไปแล้ว
เดี๋ยวก่อนใจเย็น สะใจฮะแล้ว ระวังนะระวังไปเหยียบเมืองนี้นะครับ สามสิบสามสิบสี่ล้าน
โอ้
ย่ำเต็มดอกเลยนะ
สี่
โอ้ยเขารอดตายอย่างชิวเฉียดครับ
ถ้าซื้อมันแลกโกะนี่มันชนะเอา
ตาฉันแล้ว
ถ้าซื้อเป็นจินนี่นี่ก็เบิ้ลต่อเรื่อยๆ
หก ไม่นะ
ก็เกิดตังค์
ยึดพื้นที่
ไม่รู้
โอเคเดี๋ยวแจกให้สี่นะ
ห้า
นะครับกูจะได้ไหม
ว้าวชนะแล้ว
ไม่ได้
อ้าวแพ้แล้ว
เราต้องวางแผนไว้เวลาจะทอยอะไรอย่างเงี้ย
สิบเอ็ด
ก็น็อกใหม่แล้วงั้นงั้นเราเจอดิอาเทน่า
ว้าวชนะแล้ว
โดนยิง โดนยิง ถ้าเขาชนะเขาต้องชนะฮะเชื่อผม
ว้าวชนะแล้ว ตาฉันแล้วแพ้แล้ว
นะฮะดูเดือดเผ็ดมันมากนะครับเกมเศรษฐีครั้งนี้
Double หก เสี่ยงดวง ตาฉันแล้วจากพระเจ้า สี่
รวยฮะรวยเอา
ไม่นะ
รวยแล้วกลัวอะไรอ่ะ
Double สิบ
แย่
เจ็ด
ครับจ่ายเงินให้พี่ภูมิสายเหลืองนะครับ
เน้นรุดไปเฮ้ยโอ้ เอาไปเถอะ
สามสิบเอ็มครับนอนอ
เอ๊ะเอ้ยเงินกูก็หมดเลยดิ
Double สิบสอง
โอเคเดี๋ยวมันจึงจะมาตกเมืองเฮาอยู่
แล้วพี่ภูมิก็ซื้อเมืองผมไปอีกครับโอ้ยสองบินแตกด้วยครับโอ้ย
เย้ ที่ถูกยึดไปแล้ว
เตรียมพริกเนี่ยฮะ
สร้างแลนด์มาร์คตาฉันแล้ว
เงินกูเหลือสิบห้าล้านนะฮะกูจะให้กูจะให้มันมามาย่ำเมืองแฮให้ได้
สิบเอ็ด
ที่ฮีโร่รู้สึกว่าบินด่วนมันมาออกเลยอะ
เก้า
Thank you very much
ไม่ยกนะพี่ผมขอแล้ว
ต้องยก นี่คือการอยู่รอดของของของเรา ไม่เป็นไรหรอกเบะบริจาคเงินให้เธอกูจน
ตาฉันแล้วที่เป้าหมาย ไม่นะ ยึดพื้นที่ สร้างแลนด์มาร์ค เลือกพื้นที่เป้าหมาย ไม่นะ ยึดพื้นที่ สิบเอ็ด
เงินในเกมมีเยอะมากครับตอนนี้ เราเล่นมานานแล้วเป็นชั่วโมงแล้วฮะโอ้โห
เจ็ด
ตอนนี้นะ สุดยอดนะฮะท่านผู้ชมนะฮะ มันมันมากมันเข้าใจไหมอย่าลืมกด subscribe กูนะ
ตาฉันแล้ว
ดูกันด้วย ถ้าไม่ดูก็ไม่เป็นไร
สาม
ลงในเฟซนะง่ายดีมากก็ไปแนวไปลงที่ไหนก็ไปลงฮะ
ยูทูบยูทูบ
เอ๊ะ แล้วก็ตั้งชื่อเด็ดๆเลย
ว้าว ชนะแล้ว
แล้วคนไม่รู้จักเยอะไง ถ้าสมมติคลิปตลกมากถ้าสมมติเพื่อนในเฟซเรามีเยอะก็ดีดิ
ว้าวชนะแล้ว
เรียบร้อยเราไม่ต้องถามว่าดังเหลือ เน็ตไอดอลไอดอลไงนะ มึงดังเพราะมึงมีเพื่อนเยอะ
Double สี่
กูไม่ดังเพราะอะไรเพื่อนกูแทบจะไม่ค่อยมีเลย
สี่
นะฮะใครจะชนะครับมาดูนะฮะโอ้โห
Double หก
สุดยอดมากครับเกมนี้เศรษฐีหัดเทพจริงๆมีแต่ตัวเทพนะ
<laughs>
สี่
นะมึงดูดไหม โอ้เกือบตายนะ
ตาฉันแล้ว
นะเบิ้ลไปเหยียบเมืองมันอีกทีนึงมึงอะไรหนึ่งเหรียญละ
หก
นะคุกไปอยู่อยู่ในคุกนะปลอดภัยสุดเชื่อเชื่อเรา ไม่งั้นมึงจะเป็นอย่างนี้ถ้ามึงอยู่ตรงถ้ามึงไม่อยู่ในคุกมันจะกลายเป็นแบบนี้
แปด
ผมสายเหลืองผมสายเหลือง
บวยมึงได้คะแนนมึงได้คะแนนห้าหมื่น
Double สิบ
ยกเลย ยกกันมันแม่ง เออนั่นแหละเออนั่นแหละ มันต้องออกคอก
ห้า
บอกแล้วไงไม่ต้องออกคอกไม่ต้องออกคอก
ตาฉันแล้ว
ไม่ออกนะครับ
Double สิบสอง
ไม่ออกแต่ได้ออก
ไม่นะ
กอด วัดเตอร์เตอร์เตอร์
สิบ สร้างแลนด์มาร์ค สิบ
ทำไมมึงแย่งเมืองกูจัง
เจ๋งอะ พื้นที่ถูกยึดไปแล้ว ตาฉันแล้ว Double หก
ผมถึง
ตอนนี้เริ่มมันแล้วนะครับคุณผู้ชม
ไม่นะ สิบ สร้างแลนด์มาร์ค
โอ้โหทุกคนมีเงินเป็นห้าสิบหกสิบล้านนะรวยมากครับตอน
เจ็ด
ครับพี่กีเขาโดนแล้วครับพี่ภูมิเล่นนะครับเจอสองเด้งครับ
นี้ เจอก่อนเจอครับการครับต่อไปครับ
ตาฉันแล้วที่เป้าหมาย
เจอป้องกันเราไม่ไปอ่ะยังเก่งอ่ะ
เลือกพื้นที่ที่ต้องการยก
ยกก็ยกดิ
ห้า
แต่กูไม่ไปทำไมอ่ะ
ได้พรจากพระเจ้า
ภูมิมึงต้องตาย
เก้า
บันไดคิงจัดการมา
โอ้โหผมอาจจะแพ้ก็ได้นะเนี่ย
มึงเคยพุ่มลอยลางแล้ว
ตาฉันแล้ว ไม่นะ
อ๋อ อย่า ยัดแค่เยี่ยมมากดึงกูมา
ตาฉันแล้ว ห้า
โอ้โหมันนะฮะกับหัดเทพนะฮะหัดเทพเต๊ะ อะไรติ้งวะแก
สี่
ไปแล้วนะครับผมเบอร์หนึ่ง
ตาฉันแล้ว
นะฮะมาดูกันนะฮะ
สาม
โอ้โหแล้วก็จะมีผู้โชคดีมาย่ามอีกทีหนึ่ง
ไม่นะ
มึงไปไหนครับคุณไปไหน
double สิบสอง
โหลมึงเยอะ
โอ้โหร้อยกว่าล้านนะคุณผู้ชมฮะโอ้โห สู้กับเฮียภูมินะฮะใครจะชนะครับมาดูกัน
เก้า
ใครจะชนะมึงมาดูกัน
เหลืออีกไม่กี่ตาแล้ว
มึงมาดูกัน
หก
โอ้โหฮะ มันเป็นที่แต๊ะๆฮะท่านผู้ชม เงินกูมีเป็นร้อยกว่าล้านโอ้ย รวยเว้ยเกมเศรษฐีนะฮะถึงจะเล่นให้ดู
มีภูมิเขาเล่นกับคุณนะครับ
ไอ้สัตว์ไอ้เวรไอ้ ไอ้สัตว์ โอ้แพ้แล้วไอ้เหี้ยเอา
โอ้ยเกือบชนะแล้วเชียว
จบแล้วนะฮะ คือมึงได้ห้าหมื่นเลยนะโอ้โหสัตว์ โอ้โหพอแล้วครับ
สวัสดี
ผมไม่
นะ
ค่ะ
เสียคะแนนนะ
นั่นเราก็จบรายการเพียงเท่านี้เนาะคือก็อยากให้เล่นก็มาเล่นอีกคือแพ้ครับไอ้เหี้ยแม่ง มาแพ้เด็กที่เราคิดว่าเราจะสู้ไม่ได้เนาะเกมมันพลิกครับ <laughs> ก็ไม่อยากจะพูดอะไรแล้วก็หมดแล้วเนาะ
สวัสดีค่ะ
ครับพอ
ก็จบลงเท่านี้นะครับบ๊ายบายครับ
ครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีฮะอย่าลืมกด subscribe ให้พวกเราด้วยนะบ๊ายบาย
ครับ